เมียเจ้าพ่อตอนที่ยี่สิบเอ็ด กายขับรถมามหาลัยด้วยตัวเอง และตกลงกับลอยว่า จะติดต่อลอยและขออนุญาตก่อนที่จะแวะไหนหรือไปไหนต่อ ทำให้ลอยยินยอม ให้กายขับรถไปตามลำพัง เขามาที่มหาลัย ในขณะที่กำลัง ลงจากตึกเรียน มุ่งตรงมาที่ลานจอดรถที่มันค่อนข้างที่จะเปลี่ยว เดินไปจะถึงรถอยู่แล้ว ก็ดูเหมือนว่า มันจะมีอะไรหนักๆกระทบที่ต้นคอ กายเจ็บมากแล้วกำลังจะหมดสติ พยายามฝืนตาเพื่อลืมตามองในขณะที่ตัวเองล้มลงไปนอนกองอยู่กับพื้นว่าใครเป็นคนทำร้ายเขา ภาพที่เห็นลางๆ และ รูปร่างคล้ายๆกับแรม จากนั้นกายก็สลบไป มาฟื้นอีกทีอยู่ในห้องมืด นอนหมอบอยู่บนโต๊ะ มีไฟ จากแสงสว่างเพียงดวงเดียวเท่านั้นที่ส่องมา กายพยายามปือตามอง สองมือถูกมัดไพล่หลัง และ ขาและลำตัว ถูกมัดติดกับเก้าอี้ กายตอนนี้รู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้น นี่เขาถูกอุ้มหมดแล้วเหรอเนี่ย ภายในห้องนั้นไม่มีใคร กายพยายามปรับแสง ให้มากที่สุด เพื่อจะดูว่าภายในห้องนั้น ไม่มีใครบ้าง แต่มันไม่มีเลย มีเขาเพียงคนเดียว สักพักเสียงเปิดประตูเข้ามา ภาพที่เขาเห็น คือแม่ของลอยเดินเข้ามา เธอยิ้มให้ แต่รอยยิ้มนั้นกายไม่ชอบเอาซะเลย สวัสดี ว่าไงจ๊ะ น้องกาย ขอโทษนะ ที่รุนแรงไปหน่อย กายยิ้ม พร้อมกับปรับสีหน้าให้นิ่ง ครับ ไม่เป็นไร แค่นี้สบายมากครับ ดี ถ้างั้นเรามาคุยเรื่องของเราเลย ฉันอยากให้เธอเลิกยุ่งกับลูกชายฉัน อะไรนะครับ ผมว่าผมคุยเรื่องนี้กับคุณไปแล้ว ใช่ แต่เธอต่างหากที่ไม่เข้าใจฉัน ฉันไม่อยากให้ลอย เป็นแฟนคนอย่างเธอ เข้าใจไหม แล้วยังไงครับ ก็ลอยเลือกผม เรารักกัน คุณเป็นแม่ก็น่าจะเห็นลูก มีความสุขก็น่าจะดีใจนี่ครับ กายหาได้กลัว ถึงแม้ว่าเธอคนนี้ จะน่ากลัวใช่ย่อย มือที่ไพล่หลังหยิบมีดขึ้นมา และปักลง ทำให้กายได้แต่เหลือบมอง คุณจะทำอะไรครับ ผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ผมรักลอย ผมจะอยู่กับเขา ต่อให้คุณทำร้ายผม ผมก็ไม่กลัว รู้สึกว่าจะมั่นใจในความรักเสียเหลือเกินนะ ลอยอ่ะ เขารักนายได้ไม่นานหรอก บางทีอาจจะไม่รักด้วยซ้ำ อาจจะแค่หลง ถ้าอย่างนั้นเรามาพนันกัน ฉันจะให้นายไปอยู่ในที่ที่ฉันจัดไว้ให้ รับรองว่าลอยหาไม่เจอแน่ แต่เขารักเราจริงเขาต้องหาเราเจอ และไม่เลิกพยายาม ถ้าถึงเวลานั้น นายและลอยยังมีความรักมั่นคงต่อกันอยู่แล้วก็ ฉันจะยอมแพ้ แล้วก็ยอมรับ ตกลงไหม ทำไมผมต้องทำอย่างนั้นด้วยครับ กายพูดพร้อมกับทำหน้าทะเลนราวกับว่า คุยกับเธอนั้นเป็นเรื่องสนุก ที่คิดว่าฉันเป็นเพื่อนเล่นหรือไง ฉันพูดจริง ผมก็ไม่จำเป็นต้องทำอย่างที่คุณว่าเลย ทำอย่างนั้นแล้วผมจะได้อะไร แค่รักแท้เหรอครับ รักแท้ที่ผมกับลอยต้องทรมาน ในเมื่อผมก็มั่นใจอยู่แล้วว่าลอยรักผม แล้วนายต้องการอะไร ถ้าคุณจะให้ผมพิสูจน์ ผมขอห้าสิบล้าน คุณจะยอมไหมครับ บ้า ใครจะยอมกัน แกอย่ามาหัวหมอกับฉันนะ ฉันไม่หลงกลแกหรอก ไอเด็กบ้า ก็เพราะอย่างนี้ไง ฉันถึงได้เกลียดแก ไม่อยากให้แกอยู่กับลอย ถ้างั้นคุณก็จับผมไว้นะครับ อีกไม่ช้าลอยก็คงมาช่วยผม ผมมั่นใจว่าเขาต้องหาผมเจอแน่ แบบที่เคยทำ นี่แก ก็ได้ ฉันยอมแกก็ได้ แต่ฉันจะให้แกแค่สิบล้าน ครับ โอเค ตกลงตามนั้นครับ แต่คุณต้องแก้มัดผมเดี๋ยวนี้ และห้ามทำอย่างนี้กับผมอีก ผมจะยอมไปกับพวกคุณอย่างโดยดี เข้าใจไหมครับ เออ อุมาหงุดหงิดมาก เด็กน้อยที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้กลัวเกรงเธอเลย ถึงแม้ว่าเธอจะข่มขู่ ขู่มากแค่ไหนก็ตาม เธอต้องการให้เด็กน้อยผู้นี้ออกไปจากชีวิตของลูกชาย แต่ขืนทำอันตราย หรือว่าทำลายชีวิต ของเด็กอยู่ตรงหน้าแล้วก็ลอยต้องเกลียดเธอผู้เป็นแม่ตลอดชีวิตแน่ ดังนั้นเธอจงคิดค้นหาวิธีนี้เพื่อให้ทั้งสองแยกจากกัน อุมาต้องการให้ลอย มีลูกและมีหลาน ให้กับเธอไม่อยากได้สะใภ้ที่เป็นผู้ชาย กายถูกนำพาไปในที่แห่งหนึ่งที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขา บ้านหลังนี้ใหญ่พอสมควร ซึ่งอุมาก็หาคนถึงห้าสิบคนเพื่อมากักตัวกายเพียงคนเดียว คุณไม่จำเป็นต้องให้คนมาอยู่กับผมเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ เดี๋ยวแกเบี้ยวฉัน ผมก็ยอมมากับคุณแล้ว แล้วคุณล่ะ โอนเงินให้ผมหรือยัง ได้ อุมาจัดการโอนเงินให้กับกาย กายอมยิ้ม มันคุ้มที่จะเสี่ยง ยังไงลอยก็ต้องรักเขาและตามหาเขาแน่ อีกอย่างหนึ่งมันจะทำให้ลอยรักเขามากขึ้นอีกด้วย กายยิ้มเมื่อได้เงิน จากนั้นก็จัดแจงโอนไปให้พ่อ ซึ่งคชาเองก็ดูตกใจเมื่อมีจำนวนมากมายเข้ามาในบัญชีของตนเอง พอโทรหาลูกชายก็โทรไม่ติดซะอย่างนั้น ใช่ อุมาสั่งห้ามให้ติดต่อกับใคร กายนั่งลงอย่างสบายๆ อุมานึกฉุนไอเด็กนี่มันไม่ได้เกรงกลัวอะไรเธอเลย อย่าคิดหนีอย่าสร้างปัญหาเข้าใจไหม คุณไม่ต้องห่วง ผมตกลงแล้ว แล้วผมก็รับเงินจากคุณแล้วด้วย หวังว่าเดือนหนึ่ง ถ้าลอยยังรักผมอยู่ คงคงไม่มายุ่งเรื่องของเรานะครับ ได้ ฉันตกลงตามนั้น แต่เอ๊ะ แล้วผมจะเชื่อใจคุณได้ยังไง นี่มันจะเกินไปแล้วนะ ฉันเป็นผู้ใหญ่ ครับ ผมพอรู้ ก็ได้ครับ ผมจะลองเชื่อใจคุณดู ดี จากนั้นอุมาก็สั่งลูกน้องเสียงดัง พวกแก ถ้าไอเด็กคนนี้คิดหนีแล้วก็ยิงทิ้งได้เลย ไม่ต้องถามฉัน ครับ คุณอุมา เมื่ออุมาไปแล้ว กายก็ถึงกับนั่งลงอย่างอ่อนแรง ใช่ว่าเขาจะไม่เกรงเธอ แต่จะทำให้เธอรู้ไม่ได้ว่ากลัวและเกรงมากแค่ไหน อีกอย่างหนึ่ง การที่เขามีสภาพเป็นอย่างนี้ เพราะคิดถึงลอย ไม่ได้กอดเขา ไม่ได้จูบเขา โอ้ยใจจะขาดก็ตอนนี้แหละ กายพูดพร้อมกับก้มหน้า ยกเขาขึ้นมาซบ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจ จากนั้นเขาก็ลุกหัวด้วยแรงฮึดสุดท้าย ใช่ เราต้องอยู่อย่างมีความหวัง จะเศร้าไปทำไม กายสำรวจภายในบ้าน บ้านหลังนี้เหมือนบ้านพักตากอากาศ ซึ่งอุมาก็ไม่ได้กักขังแบบทรมาน ยังมีพ่อครัวแม่ครัวไว้คอยดูแล รวมถึงเครื่องอำนวยความสะดวกทั้งหลาย ผิดแต่เสื้อผ้านี่แหละ ที่ไม่รู้เป็นของใคร ซึ่งกายต้องทำใจใส่เสื้อผ้าเหล่านั้น เอาเป็นว่าให้ครบเดือนหนึ่ง จากนั้นค่อยว่ากัน หวังว่าอุมาจะทำตามคำพูด ลอยเมื่อรู้ว่ากายถูกจับตัวไปก็ร้อนใจมาก ออกตามหา แต่เรื่องนี้เขาจะให้คชารู้ไม่ได้ เพราะคชารักลูกชายมาก และมีกันแค่สองคน ถ้ารู้แล้วก็มีหวังต้องล้มป่วย นั่นคือศึกทั้งสองทาง ลอยรู้ดีว่าแม่ของเขาต้องจับตัวกายไปแน่ เขาจึงมุ่งตรงไปที่บ้าน ฉันคิดแล้วว่าแกต้องมาหาฉัน คุณจับเมียผมไป ฉันไม่ได้จับ ฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น แน่ใจนะครับว่าไม่รู้ไม่เห็น ถ้าผมรู้แล้วก็ คราวนี้ผมกับคุณได้ขาดกันแน่ ใจเย็นๆน่ะไอ้ลูกชาย พ่อของเขาเดินลงมา เห็นลูกชายกำลังเกรี้ยวกราด แต่ผู้เป็นแม่ นั่งลงก่อน ค่อยๆพูดค่อยๆจากันสิ เป็นอะไร เจอหน้ากันไม่เคยพูดดีกันสักครั้งหนึ่ง ก็น้องกายหายไปสิครับคุณพ่อ จะให้ผมร้อนใจได้ยังไง เมียผมทั้งคน ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ เฮ้ย แกก็ตามหาสิ ฉัน ฉันคิดว่าคนที่จับไปน่ะมันคงไม่ทำร้ายน้องกายหรอก เชื่อฉันเถอะ เพียงแต่แกน่ะอย่าล้มเลิกความตั้งใจ หาน้องให้เจอก็พอ ครับพ่อ ผมหาเจอแน่ ลอยโมโหมาก และขับรถออกไปจากบ้านโดยเร็ว เขามุ่งตรงกลับมาที่บ้าน ตอนนี้กำลังหาข้อมูลว่าน้องกายจะอยู่ที่ไหน ไปที่ที่น้องกายเคยเอ่ยถึง ผับของโต ถึงแม้แต่หอพักที่อยู่ใกล้มหาลัย กายนั่งกินอาหารคนเดียวในตอนค่ำ ตอนนี้รู้สึกเหงามาก เดินออกไปหน้าบ้าน พร้อมกับถือจานข้าว เห็นลูกน้องของอุมานั่งกินข้าวเป็นกลุ่มใหญ่ๆ จึงไปนั่งลงและกินกับเขาด้วย เออ ทำไมคุณมานั่งที่นี่ล่ะครับ ทำไมถึง ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมขอนั่งด้วยนะ กายยิ้ม พร้อมกับจ้วงกินกับข้าวของพวกกาดพวกนั้น พวกนั้นพากันงง ระดับน้องกาย ไม่น่าจะกินอะไรแบบนี้เป็น ส้มตำ ปลาร้าสับ แกงบ้าน ไก่ป่า แกงอ่อม อะไรแบบนี้ แต่กายก็กินหน้าตาเฉย เป็นไรครับ กินเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจ พอกินเสร็จก็เดินยิ้มเข้าไปในบ้าน อิ่มสบายท้องแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะทำตัวเครียดไปทำไม พูดแล้วก็รู้สึกง่วงๆ กายล้มตัวลงนอนบนโซฟา จากนั้นก็เผลอหลับไป แรมเดินออกมาจากมุมมืด ใช่ เขาเป็นคนจับน้องกายมา ที่เขาทำ เพราะว่าถูกมาดามบังคับ และเหตุผลอะไรหลายๆอย่าง อย่างน้อยๆ เขาเป็นคนจับน้องกายมาเอง จะได้รู้ด้วยว่า ถึงน้องกายถูกจับก็ยังปลอดภัย เขาหวังเพียงแค่นั้น น้องกายเป็นคนน่ารัก น้องกายเปรียบเสมือนดวงใจของลอย ซึ่งเขาไม่อาจทรยศผู้เป็นนายในเรื่องนี้ได้ ถึงเขาจะเป็นคนของมาดาม เขาก็คุ้มครองน้องกายไม่ให้ใครทำร้ายหรืออันตรายใดๆ ดูจากท่าทีของภายนอกของน้องกายก็ยังดูสุขสบายดี ไม่ได้ทุกข์ร้อนหรือเศร้าโศกอย่างใด มันทำให้เขาหายห่วง อยู่ๆกายก็ลืมตาขึ้นมา ทำให้แรมรีบหลบแต่ไม่ทันจะแล้ว กายจับแขนของแรมเอาไว้ พี่แรม ทำไมถึงอยู่ที่นี่ล่ะครับ พี่ก็โดนจับตัวมาจ้ะครับ แย่จังเลยนะครับ คุณแม่มาดามนั่น ทำไมถึงไล่จับคนอื่นไปเยอะแยะขนาดนี้เลยครับ จับพี่แรมมาทำไม แรมนิ่งไม่ตอบอะไร มองมือน้องกายที่จับแขนเขาอยู่ กายรู้สึกตัวก็รีบปล่อย จากนั้นเขาก็เดินตามน้องกายไปนั่งที่โซฟา คุณคิดจะหนีไหมครับ ไม่หรอกครับ อยู่ที่นี่ก็สบายดี แค่รอให้ลอยมารับเท่านั้นแหละ คุณคิดว่าคุณลอยจะตามคุณเจอเหรอครับ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ อืม ไม่น่าจะถึงเดือนนะ ลอยเก่งออกจะตายไป ต้องหาน้องกายเจออยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก หรือว่าพี่แรมคิดว่าลอยจะหาผมไม่เจอครับ ผมไม่รู้ครับ แต่คุณทำไมดูไม่เครียด ไม่เศร้า หรือว่าไม่กังวลอะไรล่ะครับ ก็ไม่รู้จะกังวลไปทำไมนี่ครับ ก็ผมมั่นใจในตัวลอยนี่นะ เออเรามานั่งดูซีรีส์กันดีกว่า กายพูดจบ ก็ขอให้คนของอุมาเปิดซีรีส์ให้ดู และเรียกคนพวกนั้นมาดูด้วยกัน ซึ่งพวกเขาก็ไม่ขัด ใช่ งานของเขาคือ ป้องกันไม่ให้กายหนี ยิ่งมารวมตัวกันมากๆ กายยิ่งหนีได้มากขึ้น กายเหมือนกับไข่แดงล้อมรอบไปด้วยไข่ขาว สักพักหนึ่ง เสียงสะอึกสะอื้นก็ดังมาเป็นระยะ กายดูหนังเศร้าจนตัวเองก็เศร้าพอๆกับคนอื่นๆ ต่างพากันเช็ดน้ำตา ไม่ต่างอะไรกับที่อยู่ที่บ้านเลย บรรยากาศที่น่าจะตึงเครียด มันกลับไม่ตึงเครียดซะแล้ว เมื่อซีรีส์จบลงทุกคนก็พากันตาแดงจมูกแดงไปหมด เพราะกั้นและสงสารพระเอกและนางเอกในซีรีส์ไม่ได้ พอซีรีส์จบ กายก็เดินปาดน้ำตาขึ้นไปบนห้อง ทำให้ทุกคนเข้าใจความรู้สึกคนที่ถูกพรากความรัก ถูกจำต้องแบบนี้อย่างไม่ยุติธรรม ความรักของน้องกายก็ไม่ต่างกับซีรีส์ที่จบไปเมื่อครู่ มันทำให้พวกเขารู้สึกเห็นใจน้องกายมาก ผิดกับกายที่พอขึ้นไปบนห้อง ตอนนี้ความรู้สึกเศร้าๆจากซีรีส์เมื่อครู่ก็จางหายไป ความคิดใหม่ๆก็เข้ามาแทน กายวิดพื้น ซิทอัพ เพื่อสร้างซิกแพคให้รูปร่างสะโอดสะองกลับไปคราวนี้ เขาต้องเซ็กซี่มากกว่าเก่า เมื่อเจอลอย ลอยต้องตะลึง เหมือนกับได้เมียใหม่แน่ กายคิดแล้วก็แอบขำกรุ้มกริ่มเล็กน้อย ยกมือขึ้นปิดปากเบาๆ อารมณ์ดีและมีแรงออกกำลังกาย ผิดกับลอยที่ตามหากายเป็นบ้าเป็นหลังแทบไม่ได้หลับได้นอน ตอนนี้เขารู้สึกเครียดกลุ้มใจมาก ใช้เครื่องดื่มในการปลอบใจตัวเอง และอัดคอลลาจินเข้าปอดด้วยความเครียด ใจเย็นครับ น้องกายคงไม่เป็นอะไร เชื่อผมเถอะ มาดามคงไม่ทำอะไรน้องกายแน่ มานิดปลอบใจลอย ลอยก็พยักหน้าเข้าใจ เพราะเขารู้ว่าแม่ของเขาคงไม่ทำอะไรน้องกาย แต่จะกีดกันต่างหาก และนั่นมันทำให้เขาทนไม่ได้ ทนความคิดถึงไม่ได้ ใจเขามันจะขาด แล้วนี่แรมไปไหน เห็นว่าไปเยี่ยมแม่ที่ป่วยนะครับ ไปตั้งแต่สองวันที่แล้วล่ะครับ อืม ไม่เห็นมีใครบอกฉันเลย เออ คือขอโทษครับ พอดีผมลืม มานิดเอ่ยคืน ลอยดื่มเครื่องดื่มอย่างใจลอย ตอนนี้เขามืดแปดด้าน ฉับพลันเขาเหมือนนึกขึ้นอะไรขึ้นได้ เขาลุกขึ้นพรวดพราด ฉันรู้แล้วว่าน้องกายอยู่ไหน อยู่ไหนล่ะครับ ก้านนี่ตื่นตัวมากกว่าเพื่อน แทบจะพุ่งเข้าไปเขย่าตัวเจ้านายเลย ไปที่รถก่อนแล้วฉันจะบอก ลอยเอ่ยขึ้น ทุกคนไม่รอช้ามุ่งตรงไปที่รถแล้วขับไป ใช่ บ้านพักที่เชิงเขา นั่นแหละคือที่ที่ลอยนึกได้ ที่ที่เขาโตและโตที่นั่น พอไปถึงจากสภาพที่เห็นมีคนหลายสิบคนที่อยู่ที่นั่น มันทำให้ลอยคิดว่าเขาเดาถูกว่าน้องกายต้องอยู่ที่นี่ เขาบุกเข้าไปในบ้าน ดูเหมือนว่าพวกนั้นจะไม่ให้ผ่านเลยง่าย คุณลอยครับ เข้าไม่ได้ครับ นี่แกกล้าขวางฉันเหรอ ลอยไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ผลักพวกมันจนกระเด็นกระดอน จากนั้นมานิดกับก้านก็ยกปืนขึ้นมาขู่จนไม่มีใครกล้าที่จะขวางลอย ลอยขึ้นไปบนชั้นบน เห็นน้องกายนอนอยู่ที่พื้นเหงื่อแตกพลั่กจึงเข้าไปประคอง น้องกาย พวกมันทำอะไรน้องกาย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ กายเองเหนื่อยแทบขาดใจหลังจากที่ออกกำลังกาย และคิดไม่ถึงว่าลอยจะมาเจอเขาที่นี่ รู้สึกแปลกใจและรวมถึงดีใจมาก กอดลอยจนแน่น ลอย ลอยมาแล้ว ดีใจจังเลย กายพูดพร้อมกับ ดึงหน้าของลอยมาจูบเบาๆ บอกพี่ พวกนั้นทำอะไรพี่ ลอยพูดอย่างอ่อนโยนและลูบศีรษะน้อยเบาๆ กายส่ายหน้าแต่ลอยดูเหมือนจะไม่เชื่อ อุ้มน้องกายลงมาจากชั้นบน กายเห็นว่าแรมถูกจับ ทำให้กาย รีบห้ามลอยไว้ก่อนที่ลอยจะทำอะไรไปมากกว่านี้ อย่าทำอะไรพี่แรมเลยนะ พี่แรมก็ถูกจับมาเหมือนกัน แรมเองก้มหน้านิ่ง เขารู้ดีว่าความผิดของเขาผิดมาก ผมเป็นคนจับน้องกายมาเองครับ แรมยอมรับสารภาพ กายถึงหันมองแบบไม่อยากจะเชื่อ แต่ดูท่าแล้วลอยจะโกรธมาก ดี ถ้าอย่างนั้น แกก็อย่าหาว่าฉันใจร้ายแล้วกัน ลอยพูดจบ พร้อมกับคว้าปืนที่อยู่ในมือของมานิดขึ้นมาจ่อที่หัวของแรม ทำให้กาย ที่ตอนนี้ยืนอยู่เคียงข้างเขารีบห้ามทันที อย่าพี่ลอย อย่าเลยนะ ขอละ กายไม่ได้เป็นไรสักหน่อย อย่าทำคนอื่นเลยนะ ไม่มีใครทำอะไรกายเลย ไม่จริง ก็พี่เห็นน้องกาย นอนอยู่ที่พื้น พวกมันซ้อมน้องกายใช่ไหม เปล่า ดูสิ กายไม่มีแผลเลยนะ ไม่มีจริงๆ น่านะ อย่าทำอะไรคนอื่นเลย กายรีบหยิบปืนในมือของลอย จากนั้นเมื่อหยิบปืนมือมันก็สั่นๆ ทำให้ลอยคว้าเอาไว้และส่งต่อให้มานิด จากนั้นก็จับมือของกายขึ้นมาบนรถ กายกอดลอยจนแน่น ลอยเองก็ลูบหัวเบาๆ บอกพี่มาว่ากายไม่เป็นอะไรจริงๆ ไม่ได้เป็นไร เขาก็แค่ฟิตหุ่นออกกำลังกายเท่านั้นแหละ กะว่าเวลาตัวเองเห็นเขาแล้วมันเซ็กซี่บ้างก็เท่านั้นแหละ ฮะ นี่พี่เป็นห่วงแทบตายที่แท้ที่เราเหงื่อแตก แล้วที่นอนอยู่ที่พื้น เป็นเพราะว่าเหนื่อยที่ออกกำลัง ครับ ลอยเองถึงกับพูดไม่ออกจะมีใครที่ไหนที่ถูกอุ้ม ถูกจับมาขังไว้ จะสบายใจขนาดนี้ ถึงขั้นมีเวลาฟิตหุ่นไม่ได้กังวลใจอะไรเลย เฮ้ย พี่ไม่อยากจะเชื่อเลย ครับ ก็วันนี้อ่ะน้องกายกินเยอะ แล้วก็กลัวจะอ้วนนะครับ พอดีไปเจออาหารที่พี่ๆเขากินกันมันถูกใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องกายก็กลัวนอนไม่หลับนะครับ ก็เลยออกกำลังกายเยอะๆ ไม่ได้กอดลอย เราเนี่ยนะ ลอยบีบจมูกน้อยๆของกายด้วยความหมั่นไส้ เขานี้เป็นห่วงแทบตาย แทบไม่เป็นอันกินอันนอน ผิดกับร่างเล็กที่อยู่ตรงหน้า ที่กังวลแต่เรื่องกิน กินแล้วกลัวที่จะอ้วน